EFDA รู้จริง รู้ลึกเกี่ยวกับอสังหาครับ ตอบโจทย์เกี่ยวกับอสังหาทุกด้านนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ เอ นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับ renovate บ้านมือสอง ครับก็คือความจริงแล้วเนี่ยผมก็เรียนของ EFDA เนี่ยมาจริงๆอ่ะ3คอร์สแล้วนะครับ คอร์สแรกเนี่ยจะเป็นReal Estate Developer นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับ ในเรื่องของการพัฒนาโครงการนะครับ แต่ว่าการที่เราพัฒนาโครงการได้เนี่ยเราก็ควรจะมีความรู้ด้านการเงิน Finance ภาษีด้วย ก็เลยมาต่อ take คอร์สเพิ่มขึ้นอีกเพื่อให้มีความรู้ที่ครอบคลุมเกี่ยวกับอสังหาในเรื่องของการเงินแล้วก็ภาษีนะครับ เพราะว่าอสังหาเองเนี่ยการทำธุรกิจอสังหาเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราสามารถที่จะ run cash flow กระแสเงินสดสร้างกระแสเงินสดให้โครงการเนี่ยมันไปต่อได้อย่างไรนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าภาษีเราจะต้องจ่ายนะครับ เท่าไหร่เนี่ยก็คือเอาความรู้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาผนวกกับความรู้เดิมที่เกี่ยวกับเรื่อง Real Estate Developer นะครับเอามาผนวกกันเพื่อเวลาเราทำโครงการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ เราจะได้ลดความเสี่ยงลงในการทำโครงการมาสำเร็จครับ ผมชอบทุกอย่างนะฮะเพราะว่า มันเป็นความรู้ที่บางอย่างผมยังไม่มี บางอย่างเรารู้ไม่ลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องไฟแนนซ์การคิดต้นทุนโครงการ การว่าควรจะกำหนดต้นทุนโครงการที่ดินเท่าไหร่ การตั้งราคาขาย การ คิดผลตอบแทนจากการลงทุนต่างๆเนี่ยเอาจริงโดยส่วนตัวผมชอบทุกหัวข้อ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เติมเต็มในสิ่งที่ผมขาดไป คืออาจารย์ของ EFDA นะครับ อันนี้ต้องขอบอกว่าแต่ละคนนี่เป็นตัวจริง เกี่ยวกับเรื่องอสังหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษี นะครับเป็นเรื่องการเงินเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยเป็นตัวจริงเป็นคนที่เคยที่มีประสบการณ์ในการทำอยู่ใน field ของอสังหา run โครงการต่างๆ มานาทำโครงการขนาดใหญ่มาหลายอยู่หลายโครงการ เพราะฉะนั้นความรู้ที่เราได้เนี่ยก็คือความรู้จากตัวจริงนะครับ ที่เขามีความรู้เฉพาะด้านนี้เป็นความ รู้จริง ๆ เลยครับ ครับก็สำหรับใครนะครับที่ท่านใดนะครับที่สนใจ ที่จะกระโดดเข้ามาในธุรกิจอสังหานะครับ ก็คือ EFDA เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสถาบันที่ตอบโจทย์เหมือนกันในเรื่องของการความรู้เกี่ยวกับอสังหาทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้มีโรงแรมไหมล่ะอาจารย์ที่สอนของ EFDA แต่ละคนเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาจริง ๆ นะครับทำแล้วประสบความสำเร็จมาแล้วหลายโครงการนะครับ ก็ใครสนใจที่จะปิดประตูความเสี่ยงแล้วกันนะฮะในเรื่องของการทำธุรกิจอสังหาแนะนำ EFDA ครับผม EFDA รู้จริง รู้ลึกเกี่ยวกับอสังหาครับ